เฮือ เฮือ เฮือใหญ่ทุกคน โอ้ มันคือสุดแท้ทุกคน ยังแปลกใจอีก หินนี่นะ เพิ่นเจาะได้แนวใด หิน เป็นไปได้แนวใด ประเทศไทยนี่เฮ็ดได้จั่งใดทุกคน ข้อยจะมาออนซอนกับเจ้าแท้เด้ ออนซอนหัวคิดไทยประดิษฐ์กับเจ้าแท้เด้ เขาเจ้าคือเฮ็ดได้ โอ้ย พู้น เฮ็ดปานดอกเห็ดก็ได้นั่น โอ้ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งไอ้พญา
พญาหยังกันนะ
พญานาค
หาว่าอะไร
เอ้า แม่น้ำท่าจีน แต่ก็มีเรือใหญ่วิ่งเหมือนกันทุกคนเอ้ย พุ้น โอ้ย อยู่ไส อันนี้มันอยู่ไส ขายฝัน มื้อนี้มาขายฝันอยู่ตลาดทุกคนเอ้ย
คือว่าอยู่ตลาด
อยู่ตลาดนัด ตลาดสด ตลาดสดมื้อนี้ โอ้ย มาเห็นความแปลกตาทุกคนเอ้ย
เห็นยังไงล่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยเห็นนี่
เห็นยัง
เฮือ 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 เฮือใหญ่ทุกคน โอ้ มันคือสุดแท้ทุกคน
เฮ้ย มันคือขึ้นไป จักแล้ว
โอ้ ขึ้นได้ โอ้ เจ้าขึ้นได้วะ
บ่แม่นเขาจะพม่าบ่
บ่แม่น บ่แม่น
ฮะ
ขึ้นได้ ขึ้นได้ทุกคนเลย โอ้ย นะ เพิ่นกำลังเฮ็ดโครงสร้าง เพิ่นกำลังสิมุงไว้นะ อันนี้น่าสิเป็นเรือ เพราะว่าเพิ่นเขียนบอกว่าอิหยังนี่ จักเรืออิหยังละข้อยก็บ่รู้ แต่ข้อยรู้ว่าน่าสิเป็นเรือที่แบบประเทศไทยเคยใช้มาเนาะ น่าสิเป็นเรือแบบเอกลักษณ์ของเพิ่น เพิ่นก็เลยแบบเอาเก็บมาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
แม่น แม่น เอามาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
และความแปลกใจอีกอย่างหนึ่ง ข้อยยังแปลกใจอีก หินนี่นะ เพิ่นเจาะได้แนวใดหินนี่ บ่าวแนว เดี๋ยวมาเบิ่งดูดิ นี่
มันน่าจะประกอบนะ
โอ้
น่าจะเป็นการประกอบนะ
ดู เป็นไปได้แนวใด ประเทศไทยนี่เฮ็ดได้จั่งใดทุกคน ข้อยจะมาออนซอนกับเจ้าแท้เด้ ออนซอนหัวคิดไทยประดิษฐ์กับเจ้าแท้เด้ เขาเจ้าคือเฮ็ดได้ โอ้ย พู้น เฮ็ดปานดอกเห็ดก็ได้นั่น โอ้ย ออนซอนเด้ทุกคนเอ้ย บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคือเจริญแท้ คือทันสมัย เฮ็ดได้ทุกอย่างประเทศไทยนี่ โอ้ย ไป ไปบ่าวแนวไป ย่าง
เพราะว่ามันขึ้นบ่ได้นะ เขาเจ้า
พูดย่างพูด
พม่าได้บ่หั่น เขาเจ้าขึ้นไป แม่น
โอ้ เอาแล้วย่างนี่ เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งไอ้ พญา
พญาหยังกันนะ
พญานาค
หาว่าอะไร
เอ้า พญานาค
คือสิมี
บ่แม่นพญานาคธรรมดาเด้ พญานาค พญานาค สุดยอดเลย โอ้ย ไป โอ้ นี่นะทุกคน สุดยอดว่ะ แม่น้ำท่าจีน แต่ก็มีเรือใหญ่วิ่งเหมือนกันทุกคนเอ้ย โอ้ย ซ 96 บ่ค่อยบ่รู้ความหมายว่ะ
ทหารบก ทหารน้ำบ่ ทหารอากาศ ทหารเรือ
ทหารเรือบ่นี่
ทหารเรือ
โอ้ ใบพัดเป็นสีเหลือง โอ้ย เรือบ้านเพิ่นแบบนี้บ่ทุกคนเอ้ย บ้านข่อยนี่บ่มีแบบนี้นั่น เรือแบบนี้บ่มี อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ นี่เนาะ สุดยอดอีหลีว่ะทุกคนเอ้ย พุ้น เจ้าเบิ่ง พุ้น โอ้ย อยู่ไส อันนี้มันอยู่ไส โอ้ คนเอ้ย พามาชมบรรยากาศเนาะ โอ้ย มาตลาดแต่ละเทื่อก็บ่เคยเห็นดอก มารอบนั้นกับบ่าวแนวกับพุ้น ไปพุ้นตลาดของเก่าพุ้น แต่มื้อนี้มา โอ้ย บ่เหลียวเห็นเนาะ ว่า เกล็ดหยังวะ เกล็ดแดงๆ ดำๆ บ่ ผมแนมเบิ่งโน่นยาวเลยทุกคน บ่แม่นเป็นไกลๆ เด้ โอ้ สุดยอดอีหลีทุกคนเลย ประเทศไทยนี่เฮ็ดได้ทุกอย่างอีหลีว่ะ นี่มันคือพญานาคที่ใหญ่ที่สุดอีกเลยในแถวนี้นี่ ใหญ่อีหลี โอ้ สุดยอด สุดยอดทุกคนเอ้ย ไปพอแล้วไป พอแล้ว เดี๋ยวข่อยกะย้านคือกันเด้อ ข่อยกะได้ แต่ว่า <laughs> ถ่ายให้เบิ่งแหม โอ้ สุดยอด สุดยอดทุกคนเอ้ย แดด แดด เพราะว่ามันได้ ตอนนี้มัน 9 โมง 10 โมงแล้ว มันก็เลยแดด เขาเจ้าก็เริ่มเก็บร้านเนาะ แต่ว่านี่นะทุกคนเลย ถ้าว่า FC รู้ก็เรือนี่ เพิ่นเก็บเป็นที่ระลึกบ่ หรือว่าแนวใด ถ้าว่า FC รู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ คือข่อยนี่บ่เคยเห็นอีหลีเด้นี่ นี่เรือนี่ ข่อยมาตลาดแต่ละเทื่อบ่ได้เห็นเด้ บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาตั้งไว้แต่ตอนใด นี่แหละเนาะ โอ้ ความแปลกใจของข่อยก็ได้ ข่อยก็เลยมาถ่ายให้ได้เห็นว่า คนบ้านนอกคนลาวมันบ่เคยเห็นแนวนี้ มันก็ต้องถ่ายทอดให้เห็นว่า บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมันเป็นไปแนวนี้ได้ ทันสมัยบ่ทันสมัย ขนาดเรือตั้งแต่สมัยใดเพิ่นก็ยังเก็บไว้ได้เป็นที่ระลึก แม่นเพิ่นสิได้เอาไปถิ่มไปอีหยังได เอ้า คลิปนี้ EP นี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้เนาะ พามาชมหลังตลาด ที่หลายๆ คนอาจสิมองข้าม แต่สำหรับข้อยเห็นแล้วข้อยแปลกหูแปลกใจแปลกตา ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะ คลิปนี้ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดี
สวัสดี